เอ๊ะทำไมรู้สึกช่วงนี้ทำไมไม่มีคนดูมาดูเลยอ่ะ ก็อย่าลืมนะครับผมแนะนำว่ากดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็จะได้ดูคลิปเยอะๆด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอแจ้งดีกว่านะครับผม เวลาลงคลิปทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา4โมงครึ่งหรือ5โมงเย็นด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับผมในเวลา8โมงครึ่งหรือ9โมงก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมลงคลิปทุกวันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็ส่วนคลิป stream ส่วน live stream ก็อันเนี้ยลงคลิปประมาณวันอังคาร วันพฤหัสหรือและก็วันเสาร์ด้วยนะครับผม ในเวลา1ทุ่มจนถึง2ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด ไม่ได้ดูหรือพลาด stream อะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะห้ามพลาดเลยครับสำหรับ stream นี้ นี่แล้วก็ เพราะว่าถ้ามี live stream พิเศษก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะ stream อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้ด้วยเกม Roblox กับ map Pet Simulator 99 นะครับผมกับใน อัปเดตใหม่ซึ่ง rank up แล้ว มันได้รับของอะไรนะ ได้ยา strength แล้วก็เอ้ยอะไรอ่ะ คุณนะ เออเดี๋ยวรับรีวาก่อน นี่ไงอ่ะ และนี่ก็คืออัปเดตแรกในวันที่ 10 เดือนธันวานะ ซึ่งมันจะมี มันเพิ่มเติมก็คือเพิ่มแบบ new area ขึ้นมา แล้วก็มี 31 new pet ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง ใหม่ 31 ตัว แล้วก็มี 8 new egg ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ย จะมีเพิ่มไข่8ใบด้วย แล้วก็มี 2 new rank ด้วยนะ เออ สรุปคืออันนี้น่าจะเป็น rank 9 rank แล้วก็ rank 10 ด้วยนะ ซึ่ง rank 9 ก็คือ master นะ อันเนี้ยเมื่อสักครู่ที่เราคืออันเนี้ยเห็น ในตอนเปิดคลิปนี่แหละนะ เออ แล้วก็ 4 new upgrade แล้วก็ 5 new shiny relic ด้วยนะ ซึ่ง อ้าวแล้วไง <laughs> แล้วก็ Garden Mini Game ซึ่งอันนี้ Garden Mini Game อันนี้น่าสนใจเนาะ แล้วก็ Garden Merchant ซึ่ง Garden Merchant ก็คืออันนี้น่าจะเป็น Enchant Garden ด้วยนะ แล้วก็ Fruit Machine เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ Rare Enchant Machine ก็เพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกัน แล้วก็ Charm Stone Item แล้วก็ Hill Party แล้วก็ Crab Banner แล้วก็ Lord Master แล้วก็ Audition มีอัปเดต เยอะมากมายด้วยนะ แล้วก็จะเป็น Recent Audition Prize RAP น่าจะเป็นแรมเออ น่าจะเป็น Recent Auction Prize Leaderboard เนาะ เออ อันนี้น่าจะเป็นอันนั้น เนี่ยแล้วก็ Pro Trading Plaza ซึ่งเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ Ultimate Pack แล้วก็ New Merch ซึ่งแล้วก็ซองบัตรแค่นั้น เออ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากก็อันเนี้ยก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ย เพิ่มไข่แบบใบใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยจำได้ แล้วก็คำถามอีกอย่างหนึ่งคือ มี area ใหม่เพิ่มประมาณ 8 อัน โอ้ เนี่ย ไอฟังก์ชันใหม่คืออันเนี้ยดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งอันเนี้ย เออ ก็จะมีไอพวก option ที่เป็นอันเนี้ย แล้วก็ option ที่เพิ่มใส่สัตว์เลี้ยงที่ option ที่เพิ่มเปิดไข่เออ แล้วก็ที่ทำแล้วก็ machine แล้วก็ที่ enchant ก็มีอีกมากมายด้วยนะไอ pet daycare ก็เช่นเดียวกันเนาะ ต่อร้านค้าเฮ้ยดูก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เพิ่งเห็นสังเกต อันนี้คือ อันนี้ก็น่าจะเป็น ไอที่รูป merchant หรือเปล่า แต่อันเนี้ย อันนี้เป็น อันนี้ ลืมไปว่าไอ19 27เออ มันมีเพิ่มเติมมา เออ ซึ่ง เฮ้ย น่าสนใจเนาะ เดี๋ยวไป area ที่50ดีกว่าเนาะ ซึ่งจำความได้คืออันเนี้ยผมถึง ไอ area ที่50ใช่ไหม ซึ่ง area ต่อไปก็คือ area ที่51โอ้โห นี่ก็คือไอเนี้ย area ที่51ใช่ไหม ซึ่ง อันเนี้ยเขาอันนี้บอกว่ามันต้องใช้ 4.5K Platinum Bar ซึ่งอันเนี้ยอ่ะไปได้แล้ว โซนต่อไป ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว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  replay ก่อน เมื่อกี้โซนต่อไป โซนต่อไปใช้100,000โอ้โห จะบ้าตุย แล้วใครจะไปรู้คือใช้100,000เพชร แต่ไม่เท่าไหร่ อันใหม่ก็คือ ไอที่อัปเกรดก็คือ strength อ่ะ เพิ่ม 10% pet damage อ่ะ ซื้อไปก็แล้วกัน ฮะ อีอัน อ๋อ มัน upgrade fruit เออ นี่ไง นี่ไง upgrade fruit มันคืออันใหม่นี่แหละ ซึ่ง นั่นก็คืออันนี้ รู้อยู่แล้วคือไอ upgrade fruit ไอที่เป็นไอ ที่ทำอันนั้นใหม่อะ upgrade fruit คืออันเนี้ยมันดีมาก ซึ่งวิธีการทำก็คือ 20 fruit ก็เท่ากับว่าจะได้ rainbow fruit ด้วย ซึ่งไอผลไม้ชนิดคืออันเนี้ยแอปเปิลกล้วย ส้ม แล้วก็ สับปะรดคืออันเนี้ยรวมฟิวชั่นกัน เออ ซึ่งอันนี้คุ้ม ซึ่งอันเนี้ย area ที่53ใช่ไหมโซนต่อไปก็คือมันต้องใช้ Emerald Coin โอ้โห ดีนะเขาวางโซนอันนั้นพอดีด้วย เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปตีไออันนั้นก่อน นะคือ เอ้ยแต่ เอ้ย เพิ่มเติมอย่างหนึ่งคือ อัปเดตก็คือผมใส่พวกไอ้ที่ Enchant Inventory เรียบร้อยแล้ว ก็นั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ Coin V Mythical ซึ่งความสามารถพิเศษก็คือ ทุกครั้งที่ตีเหรียญไปปุ๊บจะเพิ่มไอ้ที่ในการแตกจะเพิ่มเงินประมาณ 100% ซึ่งแต่โชคดีมี 2 อัน อันนี้ก็ 60 เนาะ อันนี้ผมจะใส่ไอ้อันนี้ด้วยนะ ถ้ารวมบนกันก็ถ้ารวมไอ้4อันคือไอ้นี่เท่ากับว่าจะกลายเป็น 32 320%ด้วยนะ เออ ถือว่าคุ้มกับการลงทุนมากอ่ะ แล้วก็ยาอัปเดตก็คือ ซึ่งอันเนี้ยผม craft ไปอ่ะฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ไอ้รอบที่แล้วคือไอเนี้ย เออจำความได้คืออันแรกก็คือไอ้ Diamond Potion คืออันเนี้ย ก็น่าจะเป็นไอ้ขวดยาหลอดอันนี้ใช่ไหมเออ มันเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งอันนี้เป็นระดับ Epic ด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็คือ Legendary Damage Potion 2 อันนี้คือ Damage Potion 3 อันนึงก็ Diamond Potion 4 ซึ่งมันอันเนี้ย เนี่ยมัน rework ไอ้พวกที่เป็นยา Damage Potion ด้วยนะ เออ ซึ่งเฮ้ยถือว่าดีนะ เออ ยกเว้นไอยาแต่ละชนิดนะ ยกเว้นยา speed เออ อันนี้ไม่นับนะ โอเค แล้วเพิ่มเติมที่ผง craft ยาก็คือ Damage Potion 4 ด้วยนะ ซึ่งความสามารถพิเศษก็คือทุกครั้งที่ตีไปจะ drop diamond diamond จะเพิ่มประมาณ 50%ซึ่งถือว่าคุ้มนะ ถ้ามันคู่กับ Fortune คืออันนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็อีกอันนึง Lucky Potion 6 ซึ่งอันนี้ผม craft ไปแล้ว ซึ่งความสามารถพิเศษก็คือทุกครั้งที่สุ่มไข่ที่เพิ่มโชคมาจะทำการเพิ่มประมาณ 150%โอ้โห คืออันเนี้ยคุณไหม เหมือนคล้ายๆกับยา Lucky Potion 5 ที่ผมครับ ที่ผมได้ไอ achievement มา ซึ่งอันเนี้ยไอทุกครั้งที่เพิ่มประมาณ 100%อันนี้ 150 เฮ้ย ถือว่าคุ้มแล้วก็อีกอันนึงที่ผมได้ rank up มาก็คือยา Damage Potion 6 ซึ่งอันเนี้ยความสามารถพิเศษก็คือ ทุกครั้งที่ตี damage ไปจะทุกสักเหรียญคือจะทำการ 100%โอ้โหปรบมือ คือเอาตรงๆนะ คือไอยา Damage Potion เนี้ยไอ Damage Potion 5 ทุกครั้งสักเหรียญคืออันเนี้ยจะเพิ่ม 75%อันนี้ 100%เฮ้ยถือว่าคุ้มอยู่ ถ้ามัน combo กับไอพวกไอสมุด enchant ที่เป็นไออันไหนอะอันนี้ เออ ซึ่งไอ Storm เพชรอะคือมัน damage เพิ่ม ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ครับ ก็เข้าใจแหละระเบิด จากการเคลียร์มา ตอนนี้จะใช้ระเบิดนะ <laughs> เพราะว่าแต่โชคดีคือไอเนี้ยผมใช้ระเบิดเพราะว่าไอระเบิดอันนี้ดีมากเพราะว่ามันจะ drop อันนี้พอดี เฮ้ย area zone พอดี อ่ะโซนต่อไป รู้อยู่แล้วว่าไอโซนต่อไปมันคืออะไร มันต้องใช้อันนี้ต้องใช้ เหรียญ Emerald 2อันต่อไป อะไรที่54เหมือน unlock พืเหมือน unlock ไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะ แต่ลืมไปว่าไอสกุล Emerald อ่ะไอ แต่ ลืมไปว่าไอสกุล Emerald คืออันนี้เป็นอันใหม่ด้วยนะซึ่งเท่ากับว่า1 Emerald Coin เท่ากับว่า1 ล้านไอ Platinum Bar ซึ่งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนาะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยซึ่งอันเนี้ย คือผมจะรู้อันนี้วางไปแล้วนะ ซึ่งอันเนี้ยไอ้สูงสุดไออันเนี้ยน่าจะเป็น area ที่58เนาะ ถ้าดูจากคร่าวๆมาอันนี้ unlock แล้วมา ไปอันนี้ต้องใช้75เอ้ยนี่ไง ร้านค้าใหม่ Garden Merchant นี่ไงอย่างที่บอกคืออันเนี้ย Coin Plant Seed 3อันเลย2อันอ่ะจำเป็นต้องซื้อ แต่มันมีแต่ว่ามันจะมีสต็อกด้วยนะ แล้วก็มีมินิเกม ซึ่งอันนี้มินิเกมอันนึงก็คือ นี่ไง Flower Garden ซึ่งอันเนี้ย ไม่เคยเจอเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูก็แล้วกันนะเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยได้ฟรี อันนี้พอเข้ามาปุ๊บว้าว โอเคอ๋อคือแล้วนี่ไง ถ้าจะไม่ผิดคือไอเนี้ยนั่นก็คือ Incense Punk โอเค อ๋อนี่ไง Insta Plant ก็คือที่ผมมีอยู่ก็คืออันเนี้ยก็น่าจะเป็น Insta Plant นี่แหละ ซึ่งอันเนี้ยมาบอกว่า คุณที่จะใช้ไอ Insta Pack Capsule ไหมยังไม่จำเป็นต้องใช้ซึ่งอันเนี้ยผมมีอยู่อ่ะเดี๋ยวจะทำการปลูก คอยก็แล้วกันซึ่ง เวลาการปลูกก็คล้ายๆกับ map Mist City นะ เนี่ยคืออันนี้เคยเล่น map Mist City ไหมเพราะว่าจริงๆ map Mist City คืออันเนี้ยมันจะมีการปลูกด้วยนะปลูกดอกไม้อันนี้ เนี่ยโอเคเนี่ยถ้าสมมุติว่าอันเนี้ย ถ้าเวลาคืออันเนี้ย มันจะอันเนี้ยเวลาปกติคืออันเนี้ยมันจะเวลา1เสี้ยววินาทีถ้ามันลดไอ้นี้อะ ไอ้พวกต้นไม้อะมันจะทำการเติบโตเร็วขึ้น โห ถือว่าเร็วขึ้นอยู่นะ อ่ะใส่ได้แค่4อันก็พอนะ ซึ่งอันเนี้ย มันคือไอ้ มันเอาไว้ปลูกนี่แหละ ถือว่าแบบไม่ธรรมดา โอเค ซึ่งถ้าอยากจะเพิ่มไอ้อันเนี้ย ซึ่งควรต้อง unlock ใช้ประมาณ มันต้องใช้เพชรซื้อด้วยนะ ซึ่งไอ้สูงสุดก็คือ 1,600,000 โอ้โห แล้วใครจะไปมีซื้อไหมเนี่ย เอาแค่ซื้ออันนั้นก็พอนะ เพิ่มสล็อตแล้ว แล้วก็ทำการรดต้นไม้ โอเค โอเค เหมือนจะเร็วขึ้นเนาะ เดี๋ยวฝากด้วยนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแค่เอาไว้ปลูกต้นไม้อ่ะ ซึ่งมันจะได้รับของรางวัลอะไรสักอย่างเนาะ ซึ่งถามว่าดีไหมก็ยังพอรับได้อยู่นะ ถ้ามันปลูกเสร็จปุ๊บ มันจะได้ของรางวัล ซึ่งมันจะดีหรือเปล่า ไอ้ที่มันได้รับของรางวัลอ่ะ อันนี้ถือว่าคุ้ม อ่ะ เดี๋ยวใช้ระเบิดก็แล้วกันนะ มาถึงเวลาที่จะใช้ระเบิดแล้วเบิ่ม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 เอาไว้ unlock โซนก็พอนะ ดีนะผมมีระเบิดเยอะ เฮ้ย unlock พอดีเปล่า เฮ้ย unlock โซนพอดี สวย โอเค มา unlock อันต่อไปใช้ อ้าว ว้าว area ที่ 56 ใช้ 150 emerald ใครจะไป unlock ไหมอ่ะ เอ้ย นี่ไง ไอ้ที่ผมถึง rank 9คือ น่าจะเป็น Insta Plant Capsule จริงด้วย ซึ่งจะทำการเติบโตไอ้พวกพืชเร็วขึ้น โอ้โห คือถ้าสมมุติว่าถ้าใส่ไอ้เจ้าไอ้ที่เป็น Insta Plant Capsule ก็อันเนี้ยมันจะทำการเร็วขึ้น จะทำการเติบโตเร็วขึ้น อ่ะ เดี๋ยวใช้ระเบิดไม่สนใจแล้ว มาใช้ระเบิด ปื้ม ของมันต้องมีต้อง unlock ต้อง unlock เท่านั้นมา ดีนะผมพกระเบิดประมาณ9อันเนาะ เพื่อเอาไว้ปกป้องโซน อ้าว ได้แค่นี้ <laughs> สงสัยน่าจะไม่พอ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่ม banana เพิ่มไว้ก็แล้วกันนะ เพิ่ม boost coin ด้วย เพื่อ unlock โซน มา unlock เดี๋ยวนี้ จะได้ unlock ไหมเนี่ย <laughs> ใช้ระเบิด เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่ทันสังเกต มันคืออะไรอ่ะ เอาของมีศูนย์ <laughs> บัโท อ๋อ สรุปคือ เข้าใจแล้ว ไอประตูเนี้ย มันคือปราสาทนั่นแหละ แต่ว่ายัง coming soon อยู่ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เราเหมือนจะรู้อยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมใช้ Fortune ดีกว่าเนาะ โอเค เพราะว่าพอเวลาใช้ Fortune ปุ๊บ มันจะทำการเพิ่มอันนี้เร็วขึ้น อ่ะ โจมตีกล่องอันนี้เลย ลุย <laughs> เหมือนสงครามยังไม่จบนะเพิ่งมาศพทหารด้วย เฮ้ย ลืม มีอัปเกรดบูธอันใหม่ อันนี้ต้องใช้ 5,500 สวย โอเค เพิ่ม pet speed unlock เลย เฮ้ยโอเค เหมือนจะคลาย map แล้วเนาะ โอเค ทุกครั้งที่จะคลาย map คืออันเนี้ย โซนสุดท้ายอะเดี๋ยวเพิ่มธง fortune อีกอันนึง มาเหมือนจะสุดทางแล้วเนาะ โอเค เหมือนจะสุดประมาณ area ที่58นี่แหละโอเค เหมือนจะใช่เนาะเฮ้ยเอาก็พอดี น่าจะสุดทางแน่นอนเชื่อผม นี่ไง Coming soon โอเคถึงโซนล่าสุดแล้ว นี่ไงเขาบอกว่าอันนี้ coming soon ซึ่งอันเนี้ย ถ้าจะไม่ผิดคืออันเนี้ย น่าจะต้องรอประมาณวันที่17ธันวาเนาะ อันนี้อันสุดท้ายเนาะมาอัปเกรด เพิ่มฟอง เหมือนอันนี้มันจะตียากเนาะโอเคเดี๋ยวใช้ระเบิดก็แล้วกันนะ ตอนนี้ ความรู้สึกคืออันเนี้ย ใช้ระเบิดปุ๊บอันเนี้ย คือแบบ คือแบบสัดใจมากเลยอ่ะ <laughs> คือที่ผมใช้ระเบิดอ่ะ ซึ่งที่ผมเวลาที่ผมอัดคืออันเนี้ยเวลาประมาณเที่ยงคืนเนาะเพราะว่า อันนี้อย่างที่รู้กันเนาะ อันนี้ผมใช้ระเบิดเพื่อปลดล็อกโซนนะ อยากรู้ว่า มันจะผ่านไหม อ่ะนี่ไง ไอสรุปด่านแรกก็คือ Samurai Village ไอ area ที่51นะ area ที่52คือ Bamboo Forest area ที่53คือ Zen Garden area ที่54 Flower Fest area ที่55คือ Fairy Tail Meadows แล้วก็ area ที่56 Fairy Tail Castle อีกอันนึงก็ area ที่51 Royal Kingdom และที่ล่าสุดคือ Fairy Castle ซึ่งอันเนี้ย ผมอยู่โซนนี้พอดีด้วยนะ แต่โซนต่อไปสิ Coming soon <laughs> โอเค เดี๋ยวต้องรอก็แล้วกันนะ อ่ะ ส่วนอันนี้มา ถึงเวลาการสุ่มแล้วแหละ มา ไปเลย เฮ้ย แต่ฟองล่าสุดคือตรงไหนดีนะ จำความได้คืออันเนี้ยล่าสุดคืออันเนี้ย อันนี้คือฟองที่63ใช่ไหม แต่อันเนี้ย ฟองที่เท่าไหร่71โอเค แต่ฟองที่71คืออันเนี้ย เนี่ยน่าจะมีอะไรสักเดี๋ยวติดป้ายโอเคโอเคผมพ้นแล้ว โอเค อ่ะล็อกเลยฮะ เดี๋ยว มันมีโอกาสได้ตัวฮิวเหรอ โอเค เหมือนจะรู้แล้ว โอเค เหมือนจะรู้แล้ว มา โอเค lucky potion ช่วยผมหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวใส่พวก Lucky Egg ก็แล้วกันนะ แล้วก็ Lucky Egg Lucky Egg 4ซึ่งอันเนี้ย ถ้ารวมบนกันคืออันเนี้ย ไอ้ Lucky Egg เนี่ย ไอ้ที่เป็นรวมคืออันเนี้ย 250% ถ้ามันเติมอันเนี้ย น่าจะประมาณสัก 500% 600% ก็ได้ มา ซึ่งราคาเท่าไหร่ 54 เฮ้ย ไม่ยาก อ่ะ สุ่มเลยดีกว่านะ ตัวแรกจะมาอะไร ได้ตัว เฮ้ย ได้ Shiny Prime Donkey มา ซึ่งอันเนี้ย ไม่รู้ทำฟิลได้เปล่า อันนี้ เฮ้ย ได้ Princess Dragon มา อันนี้เป็น 11% ถือว่าดีนะ หมดแล้ว GG <laughs> โอเค สรุปคือผมได้เจ้าลามา เฮ้ย เป็นตัว mythical ด้วยนะ และก็อีกตัวหนึ่งได้ Night Beetle เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเพิ่งจะสังเกตคือ ไอ้ Princess Dragon อ่ะ พลังเยอะ Night Beetle ก็พลัง 78,000 เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่ามันสูสีกว่าไอ้เจ้าตัว เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมความรู้สึกคือ อ๋อ Cyborg Dominus มันปรับพลังใหม่ คือจำความได้คือไอ้ Ninja Cat อ่ะ ไอ้มันปรับพลัง 51 จุด ก่อนหน้านั้นไอ้ Ninja Cat พลัง 50,100 ใช่ไหม แล้วก็ Cyborg Dominus คือ 50,700 แต่ว่าตอนหลังมาปุ๊บ Ninja Cat คือพลังก็ 51,900 ส่วนอีกตัวหนึ่ง Cyborg Dominus ก็ 52,700 ถือว่ารู้ อันนี้ผมรู้อยู่แล้วว่าทำไมถึงสู้ไอ้เจ้าสองตัวนั้นได้ เพราะมันเก่งกว่าไอ้เจ้าตัวอันนี้ไง โอเค เดี๋ยวลองทำทองดีกว่าเนาะ ซึ่งโชคดีนะ Princess Dragon เฮ้ย พลังก็ เฮ้ย 90,000 โอ้โห ถือว่าดีอยู่นะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง 67 ตัว เหมือนเจ้าลาน่าจะทำ rainbow ได้นะ ยกเว้น Dragon <laughs> โอ้ย my god โอเค ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวไป Desert พีระมิดดีกว่านะ ทะเลทราย ไปทะเลทรายพีระมิดกัน มา นะซึ่งอันเนี้ย บอกเลยว่า สรุปคือไอเจ้าชาย Donkey อ่ะ มันน่าจะทำ rainbow ได้ตัวเดียวอ่ะ ยกเว้น Dragon โอ้ย ชีวิต อ่ะ เฮ้ย <laughs> achievement เกือบจะ unlock แล้ว โอเค ไหนๆก็ไหนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนทีมดีกว่าเนาะ คือไหนๆก็มีสักเหรียญไอ้ที่มันมีเยอะแล้วไง เดี๋ยวถอดสักเหรียญดีกว่านะ แล้วก็ใช้ทีมใหม่ที่ผมมีอยู่ อ่ะ เริ่มเจ้าลาก่อนเลย เจ้าลาคืออันเนี้ย พลังประมาณ 98,000 โอ้โห ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค แล้วก็ Princess Dragon ที่เป็นตัวทอง แต่ว่ายังไม่ได้ทำ rainbow นะ Princess Dragon ที่เป็น shiny แล้วก็เจ้าลา มา เจ้าลาน้อยก็ เคยลองทำไหม แล้วก็อ่ะใส่เจ้าตัวอัศวิน โอเค อ่ะ ใส่ทีมใหม่แล้ว เหมือนจะดีกว่าเนาะ ดูดีกว่า แต่ว่ามีคนได้เยอะกันมาก มากมายมาก โอเค ถือว่าดีงาม ค่ะ แต่ว่าเสียดายคืออันเนี้ยไม่ ไอที่เนี้ยมันไม่มี bird อ่ะ มา เดี๋ยวลองความสามารถ มันตีเยอะหรือเปล่าไอ้เจ้าตัวนี้ เนี่ย นั้น เดี๋ยวผม เดี๋ยวปรับคอยแฟงก็แล้วกันเนาะ ปรับธงเหรียญก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าจริงๆคืออันเนี้ย เดี๋ยวส่วนอันเนี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนจากอันเนี้ยให้กลายเป็นไอ้เจ้าสตองเพชรดีกว่า คือไปว่าไอ้สมุด Blast Legendary อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยความสามารถพิเศษก็คือทุกครั้ง 10% โดยการโอกาสที่จะระเบิด damage แล้วก็สถานะในหมู่เร็วขึ้น โอเค ลองใช้ดีกว่าเนาะ เหมือนจะคุ้มแหละ แต่ว่าจริงๆคืออันเนี้ยอยากจะใช้ก็ใช้เถอะ มา ถุงเงินได้เงิน โอเค อันนี้เราต้องฟาร์มอันนี้เยอะๆแหละ ส่วน reward ก็ โอ้โห <laughs> ทุกคน ไอ้ master อันเนี้ย มันต้องใช้38 my god <laughs> ดู ทุกคนดู แล้วก็ เฮ้ย ซีแบ็กก็คืออันนี้น่าจะเป็นอันใหม่เนาะ โอเค น่าสนใจ เอ้ย น่าจะเป็นอันใหม่นี่แหละ แล้วก็ Instep Pulse Capsule อันนี้ที่ผมเคยบอกไว้ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย แล้วก็ มีอย่างอื่นไหมอ่ะ อันนี้อันเดิม ช่างมันไม่สนใจละ มันจะมี เอ้ย นี่ไง เพื่อสาย8 Diamond V ทุกครั้งที่ อันเนี้ย 40% ดีกว่าไอ้ Diamond 4อีก อันนี้คือ Diamond 5 นะ อยากได้มากเลยอะ ถ้าสมมติว่าสักวันคืออันเนี้ย ถ้าผมทำไอ้พวก อันเนี้ย มันจะดีขึ้น เฮ้ย ถือว่าพอได้อยู่นะ นะแต่อาจจะยากหน่อยนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะ มันต้องใช้สักเหรียญพลังเยอะมาก ด้วย แล้วก็ตียากด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันต้องมีคนมาช่วยด้วย ซึ่งเดี๋ยวต้องรอคุณก็แล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดรัด gift bag ซึ่งอันเนี้ย ขอของดีหน่อยอ่ะ เผื่อไปโดนเนนแท็บ เฮ้ยอ้าวได้ speed ได้ผลไม้ ได้ของแค่นี้ เอ๊ะ เบอร์สรุปมันได้เกลือ <laughs> โอ้คือไอ้ speed ผมไม่จำเป็นต้องการเอามาก็ได้มั้ง ไ<laughs> อ้ speed คือทุกครั้งที่ลืมไปว่าไอ้ speed เนี่ยมันปรับใหม่นะก่อนหน้านั้นยังเป็นอันนี้อยู่เลย ยกเว้น Madness นะ Madness คืออันนี้ยังไม่ได้ปรับ ยังไม่ได้ปรับเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีงาม <laughs> ฟาร์มอยู่ได้ดีนะ คืออันนี้ผม ปลดล็อกโซน area อันนั้นพอดีด้วยนะ ซึ่ง บอกเลยว่า ผมว่านานไหมที่จะ unlock โซนนี้ก็ไม่นานแหละ เพราะว่า คือจริงๆอ่ะมันต้องใช้ระเบิดอันนี้เยอะๆด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยจะ unlock โซนได้ หรือว่าจะให้เพื่อนมาช่วยก็ได้ ซึ่งอันเนี้ย มันยากมาก แต่ว่าแนะนำว่าคืออย่าปลดล็อกโซนอันนี้อ่ะไอ้ที่เป็น rank นะ เพราะว่า แต่ไม่ทันแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยฟาร์ม rank ก็แล้วกันเนาะ ซึ่งอันเนี้ย เนี่ยมันจะยากแล้วแหละ เพราะว่า คืออาศัยความพยายามขั้นสูง ตอนนี้เพื่อนมาแล้ว โอเค เดี๋ยว โอเค เหมือนเพื่อนน่าจะมานะ น้องเอเชียมา เฮ้ย ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณครับ คือ อ๋อ สรุปน้องคืออันเนี้ยวะเฮ้ย ได้ที่ปลูกใหม่ potion plant seed อ๋อ รู้แล้ว ผมเข้าใจแล้วแหละ ไอ potion อันเนี้ย ไอที่ปลูกอันนั้นมันก็เหมือนกันนี่นา แล้วก็ได้เงิน โอ้สรุปน้องเอเชียมาพอดีด้วยอะขอบคุณครับที่ ขอบคุณครับที่ช่วย โอเค อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ Flower Field ก็แล้วกันเนาะ Flower Field จำผิด ขออภัย ไอ้ Garden Merchant มีอะไรเพิ่มไหม ไม่มีอะไรเพิ่ม <laughs> โอเค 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 อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ Flower Garden ดีกว่านะอ่ะอะไรอะฮะ Sorry this weather right now try again soon ขอโทษที่ปิดไปตอนนี้กับภาวนารอใหม่อีกครั้งในตอนนี้ เพื่อ <laughs> ก็จะเข้าไปซะหน่อยไอ้ Flower Garden เดี๋ยวมันปิดไว้อะโอ้โห เก็บ แล้วเพสตันทำไมต้องปิดอันนั้นด้วยครับ <laughs> อยากจะเข้าไปซะหน่อยปิดเฉย <laughs> โอ้โห เศร้า โอเค คืออุตส่าห์จะดูอันนี้ซะหน่อยดันปิดเฉย เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มา ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นตัวใหม่นี่แหละ เออ ถือว่าดีงาม อ้าวพ่อค้ามาพอดีด้วย โอเค อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม นี่ก็คือ Update แรกนี่แหละของ map Pet Simulator 99 นะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยครับ ส่วนสตรีมแล้วก็กดคลิปทุกวันก็คงใน intro ไปแล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าใครอัปเดตใน Pet Simulator 99 อีกก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับผมให้ครบประมาณ สักหนึ่งไลค์ก็พอนะ เออ ก็ตามนั้นแหละ ไม่ใช่ ก็ตามนั้นเลยนะ <laughs> ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย